สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับเกี่ยวกับฟังก์ชันที่เป็นกระแสไวรัลอยู่ตอนนี้นะครับผมในการแอบดูวิดีโอได้แบบเรียลไทม์เหมือนดูผ่านกล้องวงจรปิด CCTV ดีๆนี่เองนะครับซึ่งจะมีเฉพาะกับนาฬิการุ่น T5 Pro Max เท่านั้นนะครับผมเป็นนาฬิกาโมเดลใหม่ล่าสุดของปี 2023 นะครับเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับที่นำกล้องวงจรปิดนะครับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะครับมาใส่ในรูปแบบของนาฬิกาป้องกันเด็กหายนะครับแอบดูวิดีโอผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือของผู้ปกครองได้ทั่วโลกครับไม่จำกัดพื้นที่และระยะทางและสามารถแอบดูได้มากกว่า 5-6 ชั่วโมงเลยครับผมมาดูกันครับว่าทำไงครับเช็คอินเทอร์เน็ตของซิมที่ใช้งานนะครับทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับผมมาที่ฟังก์ชันนี้เลยครับผมการดูแล VO ครับหรือว่า VO Guardianship ครับกดได้เลย เห็นไหมครับ นี่ หน้าจอจะไม่แสดงสัญญาณไฟอะไรทั้งสิ้นนะครับผมแล้วก็ไม่แสดงหน้าจอนาฬิกาครับนะผมกดปุ่มครับคนรอบข้างและตัวน้องเองจะไม่รู้นะครับว่าเรากำลังแอบดูอยู่ครับเดี๋ยวผมจะหมุนกล้องนะครับ นี่ครับ นี่คือจะหมุนกล้องครับ ได้ทั้งระบบเสียงระบบภาพครับดูได้ยาวๆเลยครับ 5-6 ชั่วโมงดูติดต่อกันต่อเนื่องเลยครับผมไม่จำกัดพื้นที่และระยะทางครับ นี่คือการนำนวัตกรรมการแอบดูวิดีโอนะครับผมเหมือนดูผ่านกล้อง CCTV เลยนะครับผมมันรูปแบบของนาฬิกาป้องกันเด็กหายนะครับ